มาดูคูโบต้า 130 เครื่องอัดฟางนะครับ ทั้งฟางสั้นฟางยาว ฟาง <coughs> ต้นฟางแบบใดก็สามารถที่สิเอาอยู่เนาะพี่น้องเนาะ คูโบต้า 130 นะครับผม เครื่องอัดฟางนะครับ มาเบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้องว่าเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ไปดูก้อนฟางด้วยเนาะ อันนี้ฟางสวยนะพี่น้องเนาะ อันนี้ฟางสวยเนาะ อันนี้เกี่ยวดีเนาะ อันนี้เกี่ยวได้ดีเลยล่ะ มาเบิ่งฟางนะพี่น้อง โอ้ นะครับผม แหม ฟางสวย ฟางสวย ฟางยังเหลือเยอะ ก้อนสวย ก้อนสวย มาดู มาดู มาดูพี่น้อง มาเบิ่ง มาละ มาละ คูโบต้า 130 นะครับ เครื่องอัดฟางนะพี่น้อง โอ้ ใช้งานได้ดีนะครับผม ไม่มีปัญหางอแงเนาะ คุณเอาพี่น้องกินฟาง อันนี้ใส่โล 3 เลยเนาะ อันนี้โล 3 เลย คูโบต้า 130 กินฟางของน้อง สวยเลย ยังสวยเลยพี่น้อง ยังสวยเลยเนาะ สวยเลย โอ้ ใช้งานได้ดีครับ อายุการใช้งานยาวนานเนาะพี่น้อง มันนี่ก็ซ่อมก็คุ้มเนาะ ซ่อมอยู่มือได้พี่น้อง ไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าอันที่เสียงดังๆ นี่บ่มีหยังนะพี่น้อง บูชหลวมเนาะ ขนาดว่าบูชหลวมนี่ยังใช้งานได้ดี บูชหลวมค่อนข้างจะหลวมแล้ว เดี๋ยวปีหน้าเราจะซ่อมนะ จริงๆ เอาลงต่ำกว่านี้ก็ดีเนาะ เพราะว่าฟางยังเหลืออยู่